หมูมีหลายแบบเพียบ โอ้สวยๆนั่นเลยนะฮะ เป็นรถสามล้อซะส่วนใหญ่เลยฮะโอ้สองล้อก็มีไม่ใช่สามล้ออย่างเดียว นี่นะฮะ
มีที่ล็อกเบรกด้วยนะพี่เนี่ย
ล็อกเบรกครับตัวนี้
ล็อกเบรกเนี่ย
เวลาล็อกให้กดตัวนี้ปั๊บ
ปึ๊บกด
กดตัวนี้แล้วมันจะค้างกันไหล
ก็กันกันไหลเลย
โอ้โห
กันไหลนะครับ
อืม
ทุกอย่าง
มีเบรกเท้าด้วย มีเบรกมือหน้าหลังแล้วก็เบรกเท้า
อ๋อมีเท้ามีเบรกเท้าด้วย
เบรกเท้าอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ
ครับผม
แล้วก็เบรกเบรกเบรกมือคือหน้าหลังด้วย
ครับ
แล้วเบรกเท้าอีก
ใช่
โอ้
แล้วรุ่นนี้เหมือนเดิมคือไม่ต้องใช้กุญแจ
ครับ
พกรีโมทไว้กดสตาร์ท
สตาร์ท
ขับได้แล้วตอนนี้
แต่เมื่อกี้เสียบกุญแจก็ใช้ได้
เสียบกุญแจก็ใช้ได้
โอ้โห
แล้วก็ถอยหลัง
ครับ
อ๋อจะมีสวิตช์ถอยหลัง
นะฮะ เออแล้วก็พอใช้
สวัสดีครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาด ผลไม้นะฮะ นี่ตลาดผลไม้สะพานขาวนะฮะ สี่แยกมหานาคนะฮะ เดี๋ยวผมจะปัก location ไว้ให้นะฮะ แล้วผมมาทำอะไรเหรอครับ นี่นะฮะ ไม่ได้มาซื้อผลไม้นะฮะ นี่เป็นตลาดขายผลไม้ที่ใหญ่เลยนะฮะ ดั้งเดิมเลยของสะพานขาวนะฮะ ปลีกและส่งเลยนะฮะ นี่นะครับ ผม เอ่อ มาที่นี่นะฮะ ไม่ได้มาซื้อผลไม้นะครับ แต่ผมจะพามาดูร้านขาย อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณ อ่าคุณข้าวปุ้นนะฮะข้าวปุ้นสตอรี่
ครับคุณสตอรี่ครับ
วันนี้
จะพาพามาเยี่ยมชมรถจักรยานไฟฟ้า
ใช่ใช่ใช่วันนี้เราไม่ได้มาซื้อผลไม้นะฮะ นี่ผมพาเดินเรียวๆเลยนะฮะเนี่ยจะตลาดสะพานขาวเดี๋ยวนี้เขาทำสวยนะฮะ
ไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อ ครับ
แต่ก่อนแต่ก่อนเป็นตึกโบราณมากเลย
ใช่ อันนี้ปรับปรุงใหม่ทาสีใหม่ไปประมาณเกือบปีแล้วแหละ
โอ้ ที่จอดรถสะดวกสบายเนาะ
ใช่ครับ
นี่นะฮะจอดรถได้สะดวกสบายเลยนะฮะ พามาชมนะฮะเดินเข้ามานิดเดียวนะฮะจากตลาดสะพานขาวเดินเข้ามาเนี่ย นี่จะเห็นร้านทางซ้ายมือนะฮะใหญ่ๆเลยนะครับ นี่นะฮะ เป็นรถไฟฟ้านะฮะ มีหมดเลยนะฮะเป็นเป็นรถไฟฟ้าโดยตรงเลย
ใช่ เหมาะสำหรับทั้งเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงวัย
นี่นะฮะโอ้ยมีมีเกียร์ด้วย
เดินหน้าถอยหลังได้ด้วยนะ เหมือนรถกอล์ฟอะพี่
เกียร์ เกียร์หรือเบรกมือเนี่ย นี่นะฮะ เป็นบริษัทไลออนนะฮะไบ
ครับผม
เป็นบริษัทที่นำเข้ารถไฟฟ้าเข้ามาเลย นะนำเข้าหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะผมพูดไปเดี๋ยวต้องไปถามเขานะ
น่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายเลยพี่
นี่นะฮะเห็นเขาบอกทั้งปลีกทั้งส่งเลย
ใช่ครับผม
เดี๋ยวไปถามดูว่าปลีกส่งส่งยังไงนะฮะคือคือขายส่งหรือเปล่าหรือว่าขายแล้วส่งให้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อือหือ
นี่แต่โอ้โหสามล้อนะ
สามล้อ
โอ้ยสวยๆเดี๋ยวขอดูทั่วๆก่อนนะฮะ
ครับผม
นี่นะฮะ
อ่ะพี่พูดไปเรื่อยๆเลย
ตลาดสะพานขาวนะฮะ โอ้นี่รถก๊อฟก็มี โอ้นี่ work นะฮะ เดี๋ยวนี้รถไฟฟ้าเนี่ยทำสวยนะฮะ มีที่นั่ง เจ๋งอ่ะ เป็นเป็นเหมือนจักรยานเนาะหรือมอเตอร์ไซค์
จักรยานมอไซค์พี่ เป็นมอไซค์ด้วย
โอ้นี่นี่นี่ตามในหมู่บ้านผมเห็นนะเนี่ยเขาไปจ่ายกับข้าวกันอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
คือมันไม่เปลืองน้ำมันดีนะ มันเงียบด้วย
มันชาร์จแบตมันชาร์จแบตได้ได้หลายกิโลพี่
มันเงียบด้วยนะฮะนี่นะฮะ
เหลือจี พี เอส เข้าพรุ่งนี้แต่เฮียคาดว่าจะพร้อมก็
นี่นะฮะ
อังคาร
โอ้มีหลายแบบเพียบ โอ้สวยๆนั่นเลยนะฮะ เป็นรถสามล้อซะส่วนใหญ่เลยฮะโอ้สองล้อก็มีไม่ใช่สามล้ออย่างเดียวนี่นะฮะ เฮ้ยนี่มีที่ถีบด้วย
เป็นสองระบบพี่สองระบบ
อ๋อเป็นจักรยานเป็นจักรยานไฟฟ้านะฮะ
เป็นสองระบบเลย
มีใส่
ก็คือสมมติแบตหมด
ใส่ที่ถีบได้ด้วย
แบตหมดปุ๊บก็ปั่นได้เลย
เหรอ
ใช่ครับ
มันจะหนักไหม
ก็นิดหน่อยนิดหน่อย
นะ เห็นเขาบอกว่าปั่นมันได้รอบนะได้รอบแล้วมันไปเลยนะ
ครับ ข้างในพี่ข้างในเชิญเชิญ
นี่นะฮะ
ข้างในมีเยอะเลย
โอ้
อันนี้ไม่รู้ว่าเตรียมส่งหรือเปล่าไม่รู้นะแพ็กเกจอย่างดีเลย
อ๋อนี่ก็แพ็คมาอย่างนี้เลยเหรอ โอเคเลยเนี่ย โอ้มาเยอะอย่างนี้นี่นี่ฮะ เป็นรถจักรยานไฟฟ้านะฮะมีที่ปั่นด้วย
ครับ
แต่เขาเขาถอดที่ถีบออกก่อนนะฮะ
ครับ
อันนี้อ๋อสวัสดีครับอ่ะโทษครับ เย็ด
ที่ไหนก็เนี่ย
เจ้าของร้านใช่ไหม
อ๋อผู้จัดการ
อ๋อผู้จัดการโอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ผู้จัดการครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพอดีผมเป็น
สวัสดีครับ
YouTube
อ๋ออ๋อ
YouTube หาสกูตเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เลยพอดีเห็นที่นี่ของเยอะเลยมาขออนุญาต
เอาเลย
ขอขอถ่ายลง
แนะนำ
อ๋อ
ช่อง
ใช่ครับ
นะฮะ
อ๋อเหรออ๋อ
อันนี้เป็นจักรยานเป็นที่นี่ขายจักรยานไฟฟ้า
มี ระบบไฟฟ้า
ทั้งหมด
เกือบทั้งหมด
โอ้โห
ครับ ยกเว้นรถรถใหญ่
อ๋
โรงเรียนรถใหญ่
เอ่อรถขนาดเล็กเงี้ยเงี้ย
อรถ
ฮะ
แล้วใหญ่ใหญ่สุดก็ประมาณนี้
รถใหญ่
โอ้นี่มันรถกอล์ฟเลยที่ใช้ในสนามกอล์ฟ
อ๋อตรงนั้นใหญ่
อ่าเนี่ยใหญ่สุดที่เราจะ
อันนี้ไม่ต้องจดทะเบียนใช่ไหมวิ่งในสนาม
ยัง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 ไม่สามารถจดทะเบียนได้
ครับ
อ๋อ
ทางการยังไม่รับรอง
อื
แต่ว่าวิ่งในหมู่บ้านผมผมเห็นวิ่ง
ม
เยอะแยะเลย
เป็นผู้สูงอายุวิ่งจ่ายกับข้าวโอ้นี่
ใช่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 
ประมาณนะ
ผู้สูงอายุใช้เยอะเลยนะฮะมีที่บรรทุก
รถพวกนี้เนี่ยเสน่ห์มันคือมันถอยหลังได้
อ๋
ฮะ
แล้วก็มันไม่มีของเหลว
อ ไม่มีของเหลว
ไม่มีของเหลวอย่างน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ย
ครับ
ไม่
แบตเตอรี่ก็เป็นแบตแห้ง
ไม่ต้องใช้น้ำมันเครื่องเลยนะ
ไม่มีไม่มี
อุยยะ
มีมีในส่วนของเฟืองซึ่งเราจะถือว่ามันไม่ได้มีผล
ฮะ
โคเสกโคการบีใช่ไหม
เออ แล้ว
โอ้สองปีเลยนะก็จะเปลี่ยน
แล้วชาร์จยังไงฮะชาร์จกี่
ชาร์จชาร์จโดยเฉลี่ยทั่วไปประมาณหกชั่วโมง
กี่
หกชั่วโมง
หกชั่วโมงก็คือตอนเย็นกลับมาชาร์จไว้
อ่าอ่าอ่าใช่
ชาร์จไว้ทั้งคืนก็ได้
ทั้งคืนไม่ถ้าทั้งคืนแบตจะเสื่อมง่าย
อ๋อก็คือ
อ๋อไม่ไม่นำไม่แนะนำ
ไม่แนะนำ
ครบตอนมันเขียวแล้ว
ไม่นำ
ใช่
มันมีไฟเขียวก็เอาออก
คือคือประมาณหกชั่วโมงโดยมากเราจะแถมตัวตั้งเวลา
หกชั่วโมง
มี
ตัดไฟ
อ๋อมี timer ด้วย
timer timer
มี timer
timer
แถมเลย
แถมเลย
แล้วก็วิ่งได้เท่าไหร่ฮะ
วิ่งได้เฉลี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยมันโดยเฉลี่ยประมาณสามสิบกิโล
ขึ้นอยู่กับแบตขึ้นอยู่กับแบตใช่ไหม
สามสิบกิโล
อ่า
เฮีย
สามสิบกิโลแล้ว
เออแต่พอเฮียใช้ไปสักปีหนึ่งมันก็ไม่ถึงแล้วนะ
มา ฮะ
เสื่อมเสื่อมตาม
ฮะ
อ่าใช่ใช่
อายุ
สามสิบกิโลหมายถึงระยะทาง
ระยะทาง
ความเร็วอะฮะ
ความเร็วประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบ
โอ้ยนี่ยี่ห้าสามสิบมอไซค์ย่อมย่อมเลย
เออเฮียวิ่งตามไม่ทันน่ะเหนื่อย
โอ้โหฮะ
อ่าประมาณนั้น
อือหือแล้วแล้วราคาล่ะฮะราคา
ราคามันมีเริ่มต้นสองล้อตั้งแต่ตั้งแต่เจ็ดพันเก้าไปจนจะไปถึงสี่ล้อนี่ก็สามหมื่นกว่า
ไม่ถึงหมื่นก็มี
ไม่ถึงหมื่นก็มีเจ็ดพันเก้าป
เจ็ดพันเก้าเอง
เจ็ดพันั่เก้า
นได้ก็ไม่ถึง
โอ้โห
ครับ
ตัวนี้ตัวนี้แปดพันห้า
แปดพันห้าเอง
ครับ
ครับ
สเปคมันเป็นยังไงครับตัวนี้แปดพันห้า
สเปคคือสามร้อยห้าสิบวัตต์
อือฮะ
สามร้อยห้าสิบวัตต์
ใช้แบต สิบสองโวลต์สี่ลูกลูกละสิบสองแอมป์
สี่ลูก
อ๋อ
ฮะ
อันนี้อันนี้ก็วิ่งได้
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดแบตเสื่อมแล้วก็เปลี่ยนที่นี่ได้
มี
ที่นี่
เดี๋ยวนี้มีขายทั่วไปนะ
ครับผม
อ๋อ
แต่ถ้าหาไม่ได้มาเอาที่นี่
อ๋อ
เอาที่นี่ได้ ที่นี่บริการด้วย
มีมีครับนะครับมีจำหน่าย
อืม แล้วก็ถ้าเกิดปั่นได้ใช่ไหมมันปั่นได้จริง
ปั่นได้ปั่นได้จริง
มันอาจจะหนักหน่อยแต่ปั่นได้
อ่าใช่หน่วงนิดๆเออ
เอาถึงบ้านแล้วกันนะ
ไม่
<laughs> ถ้า
คือ
ต้องเข็นนะพี่ไม่ต้องเข็นนะ
ถ้าแบตหมดถึงบ้าน
ไม่ต้องเข็นนะ
เนาะ
อ่าฮะ
นั่นแหละนั่นแหละ
อืมโอ้โหเนี่ยแล้วตะอย่างนี้พร้อมเลยนะตะกร้ามีเกไมเกอะไรพร้อมเลย
มีหมดเลยมีหมดเลยมี
โอ้โห
มีสัญญาณการขโมยด้วยนะพี่
รีโมท มีรีโมทกันขโมยนะครับ
มีสัญญาณการขโมย
โอ้โห เจ็ดพันนี้เลยฮะ
ครับแล้วแล้วคุณใช้รีโมทโดยไม่ต้องใช้กุญแจได้
อ่าสตาร์ทผ่านรีโมท
เออเนี่ยสตาร์ทผ่านรีโมทเลย
เฉพาะรีโมทก็สี่ห้าพันแล้วผมว่านะ
โอ้หาไม่ได้ไม่ถึงแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยว
ไม่ถึงหรอกไม่ถึง
เออ
นี้เอ่อถ้าคุณ
รถเก๋งไม่พูดถึงรถเก๋ง
อ๋อ
โอ้โห
เนี่ยขับได้แล้ว
มีสัญญาณการขโมยด้วยพี่
อ๋อที่เขียวนี่คือคือ
เขียวนี่ตอนนี้ขับได้แล้ว
อ๋อ
เกเกวัด
แล้วก็มีเกเกแบบว่าอะไรนะ
เออวัดวัดปริวัดปริมาตรของแบตเตอรี่
ตอนชาร์จ แบตเตอรี่
นี่
อันนี้คือเขียวคือเต็มหมดเลย
เออนี่เต็มหมดเลย
อันนี้คือวิ่งได้สามสิบโลแน่ๆโอ้โห
เนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณสามสิบโล
แล้วแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าตอนเนี้ยที่กำลังดูอยู่ครับสนใจอยากเอ่อเอาไปต่อยอดทำธุรกิจต่อสามารถติดต่อเฮียได้เลยใช่ไหมครับ
แล้ว ได้เลยติดต่อมาทางเนี้ย
มีมีขายส่งขายปลีก
มีมีขายส่งขายปลีก
อ่ะถ้าถ้าขายส่งขายส่งนี้ยังไงฮะหมายถึงว่า
ขายส่งก็ราคา ก็
มามาซื้อหลายคัน
คุยกันได้
เออซื้อหลายคันซื้อแค่สามคันขายให้ในราคาส่งแล้ว
อ่ายอดสามพันปุ๊บก็นั่นเลย
ราคาส่ง มันมันจะลดลงประมาณเท่าไหร่ฮะ
อ๋อแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกัน
ไม่
อ๋อ
อ่า
เหมือนกันนะ
คุยมาคุยหลังไมค์ได้
แต่แต่มีกำไรแน่นอน
อ่าแต่มีกำไรก็มีลูกค้าที่เอาไปขายเยอะแยะ
เยอะแยะใช่ไหมครับ
อืมตามต่างจังหวัดแล้วแล้วแบบขายส่งแบบว่าส่งให้มีไหมต่างแบบลูกค้าต่างจังหวัดอยากได้
เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย ส่งเราส่งทั่วประเทศ
ด้วยขนส่ง
ด้วยขนส่งแล้วก็ไปรษณีย์ก็มี
พี่พี่
อ๋อ
วันก่อนอะผมเจอแบบว่า
ฮะ
พี่เขาใส่บรรทุกรถกระบะไปส่งเลย
อ่า
หมายถึงอันนั้นเขาเอากระบะมารับ
อ่า ใช่รถรถรถอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
รถไอ้สี่ล้อเนี่ย
มี มีมีตัวแทนเราที่มาทุกเองก็มี
ฮะแล้วงี้คิดค่าค่าขนส่งนี้ประมาณคัน
อ๋อ
แล้วแต่ใกล้ไกล
เท่าไหร่ฮะ แล้วแต่
ตามระยะทาง
ใกล้ไกลใกล้ไกล
แล้วก็น้ำหนักด้วย
จำนวน
จำนวนน้ำหนัก
จำนวน
อืม
อืมคือแต่ว่าต่างจังหวัดส่งให้หมดเลยซื้อคันเดียวก็ส่ง
ซื้อคันเดียวก็ส่ง
แต่ว่าขอค่าขนส่งนิดนึง
อ่าฮะ
อ่า
เดี๋ยว
ครับ
มีมีบวกเข้า
เอาตามจริงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับผม
ก็คือขน
ตามจริงๆเลย
ครับ
ขนส่งคิดร้อยหนึ่งก็ร้อยหนึ่ง
ก็ร้อยหนึ่ง
เอาฮะไม่มี
อ่าโอเคอย่างนี้
ร้อยหนึ่ง
บวก
อันนี้ผมพูดเล่นนะฮะแบบเพราะมันไม่ได้หรอกนะร้อยหนึ่งรถคันหนึ่ง
ไม่มีบวก
น่าจะสองสามร้อย
ครับ
ประมาณนั้นแหละครับ
แต่ว่าเราบอกถ้าเกิดขนส่งคิดเท่าไหร่คิดเท่านั้น
อ่า
ไม่บวกจากค่ารถเลย
อ่าฮะ
ครับครับ
ไม่
ครับ
ใช่ครับ
บวกจากราคารถนะฮะ
ใช่ฮะ
อ๋อนี่ก็จะเป็นเป็นเป็นโมเดลตัวที่แบบเริ่มต้นราคาจับต้องได้
อ่า
อืม
อ่าสอง
ราคาหลักพัน
สองล้อใช่
หลักพัน
สองล้อ
แล้วที่ถูกถูกที่สุดนี่เท่าไหร่
แล้วก็ up
ที่สุดก็คือเนี่ยเนี่ยตัวตัวสีเนี่ยเจ็ดพันเก้า
ตัวเล็ก โอ้เจ็ดพันเก้านี่นะฮะ
อันนี้เจ็ดพันเก้า
ตัวนี้
เจ็ดพันเก้า
อันนี้มันเหมือนรถเวสป้าเลย
มอไซค์
เออ
น่ารักจังเลยอ่ะพวกนี้ไม่ต้องจดทะเบียน
สกูตเตอร์
ไม่ไม่ยังไม่สามารถจดทะเบียนได้
ไม่ต้อง อ่าฮะ
อือฮึ แต่มันวิ่งไม่เร็วเนาะมันไม่ได้เหมือนมอไซค์
ไม่ไม่ใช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 ่
มันประมาณสามสิบอันนี้อันนี้คือเตรียมส่ง
ใช่ นี่คือเตรียมส่งนี่คือแพ็คแพ็ค
อ๋อนี่นะฮะจะแพ็ค
อืม
เรียบร้อยแล้ว
มี
แพ็คอย่าง
เตรียมส่ง
โช้คด้วยนะพี่มีโช้คมีเรียบร้อยมี
นี้เลย
ครับห่อสองห่อ
ยา
โอ้โห
สองชั้น bubble ชั้นหนึ่ง
bubble โอ้กันกระทงกระแทก
กระดาษอีกชั้นหนึ่งแล้ว
ผมเห็น bubble
ไปถึง
ผมเห็น bubble แล้วผมโรคจิตนะ
แม่
<laughs> ไม่ได้เลย
ไปถึง ไปถึงก็ฉีกกระดาษปั๊บขับกลับบ้านเลย
อ๋อ
โอ้
พวกยางในก็จะเป็นเอ่อยางยางก็จะเป็นเหมือนกับเติมลมใช่ไหมครับเฮีย
ครับใช่ครับเป็น
เป็นเติมลม
ครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้มันมียางไม่เติมลมด้วยเหรอ
ใช่ครับก็มอไซค์เราไงพี่
เหรอ
แต่
เหรอ
แต่แต่ว่าที่ที่เราใช้อันนี้เนี่ยคืออันนั้นจะกระด้างไปถ้า
อันนี้ยังมียาง
ไม่เติมลม
อ๋อ
ยังมียางในอยู่หรือว่า
ยังไง
รุ่นนี้ปัจจุบันช่วงหลังนี้เขาจะไม่ได้ใช้อย่างใน
อ๋อเหมือนเหมือน
อ๋อ เป็นล้อแม็ก
ครับใช้ steam เอา
อุ้ยนี่เป็นล้อแม็กด้วย
นะ
โอ้เท่มากเลย
<laughs>
แต่งลายแม็กนะฮะ
ครับผม
ล้อแม็กนะฮะ เดี๋ยวอย่างนี้ต้องขอนามบัตรไว้ดีกว่าอ่า
นี่ครับเนี่ย
ได้พี่พี่ยังไม่หมดพี่พี่กุล
ครับ
ฮะ
ให้พี่ดูพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวขอดูข้างใน
นี่นี่นี่ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นเป็นเป็นอะไรยังไงครับ
ลูกค้า
นี่มันเป็นรถเข็นเหรอเนี่ย
เนี่ยครับ
นะอันนี้อันนี้คือ
มันมันยัง
เขาเรียกว่า เหมือนกับสไตล์เซ็กเวย์อ่ะ
ผมเคยเห็นนะที่เขาใช้ในไร่อะไรนะตอนไปเที่ยวไร่อะไรนะ
เอ่อรปภตรวจการอะไรเงี้ยอะไร
อ๋
ใช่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 
พวกนี้ใช้ได้นะครับมีอยู่
อ
ที่ไร่แถวปากช่องอ่ะ
ครับ
ไร่ที่เขาเอาไปขี่เนี่ย
เหมือนเหมือนตำรวจเอาผมผมเอ่ยชื่อได้ไหมตำรวจที่มันแบบ
ใช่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 
อ่า
เราตรวจ
สุวรรณภูมิ
อ่า
ตรวจการอะไร
ก็มีสุวรรณภูมิ
อ่าได้นั่นแหละ
เงี้ย
ก็มี
นั่นแหละก็มีเขาใช้อย่างนั้นแหละ
อ๋อ
ผมไปขี่จักรยานสุวรรณภูมิเห็นเนี่ยอืดไปเลยยืน
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่มันต้องใช้ทรงตัวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับส่งล้อส่งตัว
โอ้โหผมผมอารมณ์ผมนึกถึงแมดแม็กเลย
อ๋อ
<laughs> เห็น
นี่ยางแบบ พี่
โอ้สุดยอดเลยนะ
พี่ที่นี่เขามีให้ลองได้ด้วยนะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ถามราคาเฮียเมื่อกี้อันนี้ทันทันเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ ตัวนี้ตัวนี้สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้า
ครับ
เป็นแบตเตอรี่เหมือนกัน
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่เหมือนกันสี่ลูกเหมือนกัน
สี่ลูกเหมือนกัน
อืม
ใช่ครับ
ใช่แต่มันเร็วน่าดูเลยนะผมเห็นเขาอืด
เออใช่
แต่ว่าต้องทรงตัวเนาะ
มันมันมันเขาจะ set balance มาแล้ว
อ่าฮะครับ
พอเปิดเครื่องปั๊บคุณคุณขึ้นไปยืนปั๊บมันก็จะอยู่อย่างนั้นเลย
อืม ขึ้นไปไปเลยบิดเลย
มาอยู่ balance เลย
คุณอยู่อย่างนั้นแหละคุณอยู่อย่างนั้นแหละ
อืมโอ้โห นี่ใครสนใจนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วพวกล้อเดียวมีไหมฮะ
ล้อเดียวไม่ได้ขายแล้วเพราะว่ามันมันมันคนขายมันเยอะมาก
ไม่ได้ขายใช่ป่ะ ใช่ใช่
เมื่อก่อนขายฮะ
อ๋อ
เมื่อก่อน
ล้อเดียวผมก็เสียวนะผมยังเล่นไม่เป็นเลยเนี่ย
มีแบบพับได้ด้วยนะ
อันนี้แบบพับได้เลื่อน
ฮะ
นี่พับได้นะพับนั่งสองที่นั่ง
ครับ อ๋อ
โอ้
นี่พับได้พับมาแล้วเอาขึ้นรถไปต่างจังหวัดได้อะไรเงี้ย
โอ้โห
ครับ
นี่พับมา กางออกมากางออกมานั่งสองคนมันมีรุ่นหนึ่งนั่งคนเดียวก็มีแต่หมดหมดตอนนี้คุณยังไม่เห็นของ
ซื้อ อันนี้คือ อ่ะ
อื
หมด
อืม
ม ใส่เป็นตรงตะกร้าเก็บของเก็บของอะไรเงี้ย
นี่นะฮะ
ใช่ใช่
โอ้โหสุดยอด
และที่สำคัญ
ใช่ฮะ
นี่เป็นสามล้อนั่งสบายฮะ
พี่โหน่งรู้ป่ะ ที่สำคัญอ่ะแบตพวกเนี้ยสามารถถอดเอาไปชาร์จ ในบ้านได้โดยไม่ต้องยกรถขึ้นไปชาร์จ
มาถึง ถอดแบตออกมาได้
ถอดแบตออกมาไปชาร์จข้างนอกได้
นี่เหรออย่างนี้เหรอแล้วเป็นกระเป๋าหิ้วหิ้วไปเลยอย่างนี้เหรอ
เออใช่มันเป็นเหมือนแพ็กเกจเลยยกขึ้นมาจริง
เอาจริงดิ โหเจ๋งว่ะ
ถอดเอาไปชาร์จเหมือนกับเราไปชาร์จในคอนโดอะไรเงี้ย
นี่ ผมผมมาทำนี้
รุ่น รุ่นที่จำหน่ายเยอะที่สุดตอนนี้
ผม
ไหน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 เป็นยังไง
ผมผมอะไรรู้ไหม
ครับ
ผมมีความรู้สึกว่าตอนนี้ถ้าผมแก่ตัวลงผมสบายแล้ว
รู้แล้วใช่ไหมรู้ที่ใช่ไหม
<laughs> รู้ที่ซื้อแล้ว
รู้ที่แล้วใช่ไหม
รู้ครับรุ่น
เพราะว่า
สามล้อ
ที่จำหน่ายเยอะที่สุดตอนนี้
ฮะ
ราคาคันนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
หมื่นเจ็ดนะฮะ
ใช่
เจ็บ
ราคาปลีกนะครับ
ครับผม
ปรับได้นั่งได้สามที่นั่ง
อันนี้คือราคาราคา user ก็คือมาเดินมาซื้อ
เดินมาซื้อ
ต่อรองได้ต่อรองได้ไหม
นิดหน่อยครับได้
นิดหน่อยอ่ะนิดหน่อย
นิดหน่อยเนี่ยคุยกันมาคุยกัน
อ่าแล้วก็เราเราเราไปได้สามคน ปรับเบาะก็คือกดตรงนี้แล้วก็เลื่อนเลื่อนมาด้านหลัง
อ่าฮะ อ๋อ
ล็อกแล้ว
สไลด์
หมุน ดึงอันนี้ขึ้นมาหมุน
จึ๊บ
นั่งเป็นสองคนแล้วนะฮะ
สอง
อ่า
เอาเด็กไปคนหนึ่ง
เด็กโอ้
เป็นสามอ่า
โหสุดยอด
นะฮะเด็กไปคนหนึ่งยังไม่ใช้ก็พับลง
ครับผม ครับ
โอ้โห
หมุนกลับมา
ครับ
ก็คืนที่เข้าที่เสร็จ
ไอ้ไอ้ตรงนี้เก็บของได้ด้วยใช่ไหมฮะเก็บของได้
อันนี้ข้างล่างเป็นแบตเตอรี่ เก็บของอยู่ข้างหลังครับนี่เก็บของคือเลื่อนมาข้างหน้าแล้ว
อ๋อ อ๋อเก็บของอยู่
อันนี้เป็นตะกร้าใส่ของ
อ่าฮะ
อ๋อแบตแบตเตอรี่อยู่ตรง
นะครับ
นี่
นี้
ใช่แบตเตอรี่อยู่ใต้นี้
แบตเตอรี่แล้วก็ตัว timer มีอะไรให้ครบเซตเลย
เห็นบอกว่าแบตเตอรี่เราไม่ต้องเอารถไปชาร์จเราเราเรา
เออ
ถอดออกมาได้
หิ้ว หิ้วไปชาร์จบนบ้านได้
ได้ อันนี้ก็ได้
ได้
ได้ใช่ไหมฮะ
เอ่อ
ได้ได้
เดินหน้าถอยหลังได้มี speed ความเร็วสามระดับ
โอ้มีเกียร์ด้วย
รุ่นนี้ มี
โอ้โห
รุ่นนี้ทำให้ผู้คนที่อยู่ชนบทเนี่ย ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ย
ฮะ
ครับ
สุขภาพจิตดีขึ้นเยอะ
ใช่ครับโอ้โห
เพราะเขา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 
สะดวกสบายมากขึ้น
เขาไปทำบงทำบุญเนี่ยเขาขับไปเองได้แล้วราคาเนี่ย
ฮะ
มือถือบ้านเรายังสี่หมื่นเลย
ใช่ครับไอ
อ๋อใช่ใช่
รถคันหนึ่งหมื่นหมื่นกว่าบาท
หมื่นเจ็ด
ไอโฟนไอโฟน
เออนั่นแหละ
นี่มีมีแป้นด้วยเนาะ
มีเป็นเป็น
ซื้อให้ผู้สูงวัยสักคันนี้ผมว่า
เนี่ยดิจิตอลเนี่ยเป็นไมค์
โอ้โห
สุดยอดเลยครับ
ดิจิตอล
โอ้โหตายโอ้โหหมื่นเจ็ด
ดิจิตอลหมื่นเจ็ดพันห้านะครับตอนนี้
หมื่นเจ็ดพันห้า
โอ้โหนี่
ราคาโปรโมชั่นสนั่นนี่มือ
ไอไอ อันนี้ของเด็ก
จับเด็ก ของเด็กจับ
ใช่
โอ้
นั่งแล้วก็มือจับ
แล้วเป็นมือแบบว่าอันนี้ด้วยนะเสือภูเขาโอ้
กันกันเลื่อน
ใช่
โหแบบแหมมือสปอร์ตด้วย
มีมีที่ล็อกเบรกด้วยนะพี่นี่
ล็อกเบรกครับตัวนี้
ล็อกเบรกนี่
เวลาล็อกให้กดตัวนี้ปั๊บกดตัวนี้แล้วมันจะค้างกันไหล
ปึ๊บกด ก็กันกันไหลเลย
โอ้โห
กันไหลนะครับ
อืม
ทุกอย่าง
มีเบรกเท้าด้วย มีเบรกมือหน้าหลังแล้วก็เบรกเท้า
อ๋อมีเท้ามีเบรกเท้าด้วย
เบรกเท้าอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ
แล้วก็เบรกเบรกเบรกมือคือหน้าหลังด้วย
ครับผม
ครับ
แล้วเบรกเท้าอีก
ใช่
โอ้
แล้วรุ่นนี้เหมือนเดิมคือไม่ต้องใช้กุญแจ
ครับ
พกรีโมทไว้กดสตาร์ท
สตาร์ท
ขับได้แล้วตอนนี้
แต่เมื่อกี้เสียบกุญแจก็ใช้ได้
เสียบกุญแจก็ใช้ได้
โอ้โห
แล้วก็ถอยหลัง
โอ้โห
ครับ
อ๋อจะมีสวิตช์ถอยหลัง
นะฮะ เออแล้วก็พอใช้เสร็จตั้งกันขโมย
กันขโมย
เราตั้งกันขโมยกดทีหนึ่ง
กดทีหนึ่งสมมติมีคน
ใครมาใครมาเข็น
เรามาใครมาเข็น
โอ้โ
จะเริ่มล็อกแล้ว
อ๋
ห
แล้วก็จะเข็นไม่ได้ละ
อ อ๋อ จะล็อกเลย
ล็อก
ล็อกเลยมันจะล็อกเนี่ยเรายกเว้นนกเนี่ยเดี๋ยวก็จะดังเนี่ย
ล็อกด้วย
อ๋อ
ดังตลอด จนกว่าคุณจะมากดเคลียร์รีโมท
ครับผม
มันมันล็อกกับอะไรฮะเมื่อกี้ผมสงสัย
มันตั้งอยู่ข้างในอ่ะ
อ๋อ
มันตั้งคนตั้งตั้งผ่านตรงตัว
อือหือ
control
อย่างอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติไปใช้ต่างจังหวัดแล้วถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยมันมีช่างซ่อมไหมฮะหรือว่า
มีมีครับคือคือเดี๋ยวนี้สะดวกคือมีทางไลน์
ครับ
ทางไลน์
คุณคุณพี่จะส่งไปทั่วประเทศแม่ฮ่องสอนสุไหงโกลกหรืออะไรเนี่ย
อือฮึ
ถ้าเขาขนลงมาไม่คุ้มแน่
อืม
ครับ
เขาถามเราจะถามอาการเขาโดยการแจ้งทางไลน์
ครับ
อ๋อ
เราส่งวิธีคลิปวิธีแก้ไข
ให้คำแนะนำไป
อ่าแต่ถ้า
อ๋อ
เบื้องต้นได้
จำเป็นจริงๆจะเอามาที่ร้านก็ได้เหมือนกันเราซ่อมได้แน่นอน
อืม
แล้ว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 เวลาที่เขาเช็คอะไรอะไรอะไรอย่างนี้ก็พอเราแน่แน่ใจว่าอะไรเสียหายก็
เราส่ง
ก็แจ้งมาปั๊บเราก็ส่งอะไรไป
เบิกอะไรส่งไปให้
อ่
โอนเงินมา
หรือว่าให้ช่างที่นู่นดูแล้ว
า
ใช่
เบิกอะไรกับเรา
ไม่เป็นไม่เป็นไรให้ช่างไฟฟ้าเดินบ้านเนี่ยมาคุยกับเรา
อืม
อืม
เราจะแนะวิธีให้
ให้คำแนะนำแล้วก็
อ๋อถ้าเกิดสมมุติว่าต่างจังหวัดอย่างชาวบ้านมีช่างสักคนหนึ่งที่ทำไฟฟ้าเป็น
นะ ใช่
คุยได้
ฟ้า
มาเลยมาคุยเลย
เพราะมันเป็นรถไฟฟ้าเนาะ
ใช่ถูกต้อง
มันไม่ได้อะไรมากมาย
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างนี้รับประกัน
การหลังการขาย
ประกัน สำหรับรุ่นนี้มันประกันต่างกันแต่สองล้อโดยมากประกันมอเตอร์ปีหนึ่ง
ฮะ
ครับ
แบตเตอรี่หกเดือน
อืม
รุ่นนี้ประกันมอเตอร์สองปี
สองโอ้โห
แบตเตอรี่หกเดือน
หกเดือนโอ้โหประกันสองปีเลยเหรอฮะ
ครับ ประกันมอเตอร์สองปี
มอเตอร์หมายถึงมอเตอร์ที่จะขับใช่ไหมฮะ
มอเตอร์มอเตอร์ขับเคลื่อนอยู่ด้านหลัง
เตอร์อ่าฮะตัวนี้
แต่มอเตอร์มันไม่ค่อยพังหรอกนะผมว่า
โอ้มอเตอร์ที่ขายมานี่ไม่ไม่เรียกว่า
เท่าที่ขายมามีบ้างไหมครับ
มีอยู่มีอยู่ตัวสองตัวมั้งสิบสามปีนี้มีอยู่มีอยู่ประมาณสี่ห้าตัว
มีบางบางโอ้
โอ้
กี่ปีแล้วนะครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่
สิบสาม
สิบสามปี
ได้พังหรอกเขาด้วยว่าบางทีเราเอารุ่มมารวยลูกค้า
อืม
อืม
เขาไปทำอะไรมาจมน้ำเกิด
เราเราเราไม่รู้เนาะว่า
เขาไปทิ้งลงจมน้ำทั้งคันอะไรเงี้ย
อืม
มันก็
โอ้โห
การใช้งานผิด
ไอ้อย่างนั้น
อย่างนี้เดี๋ยว
ประเภทว่างั้นเถอะ
รถไม่ได้ถึงขนาด ห้ามโดนน้ำถ้าโดนน้ำประเทศจีนรถนี่มาจากประเทศจีน
ฮะ
ครับ
ถ้าโดนน้ำแล้วเสียประเทศจีนคงทะเลาะกันทั้งประเทศ
ฮะ
อ่า
เพราะประเทศเขาใช้แต่ไฟฟ้าทั้งนั้น
ใช่ฝน
ครับ
เพราะฉะนั้น
ฝนตกใช่ไหมฮะ
ฝนตกโดนโดนน้ำได้โดนน้ำได้แต่
ฝนฝนตกวิ่งได้แต่อย่าอย่าขี่ลงคลอง
อย่าอย่าเอาไปแช่ในน้ำก็พอ
ขี่ลงคลองมันพังหมดแหละ
ไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้ครับยกเว้น
แต่ มัน
อันนี้ได้
เรือ
แต่เราขี่เหมือนมอไซค์ได้เลยแบบฝนตกตกเรากางร่มผู้เฒ่าผู้แก่ได้เลยใช่ไหมฮะ
พี่จะขี่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ฮะ
พี่จะลองไหมล่ะ
ไม่เอากลัวไม่เคยนะฮะขี่แต่เป็นแต่มอไซค์แต่โอ้โห
เนี่ยแล้วมันก็มีมี
เหมือนกัน
ผมชอบมากเลยเนี่ยมีเลื่อน
มีแต่มีไฟเลี้ยว
อ่าฮะ
นะครับ
เดินหน้าถอยหลัง
เดินหน้าถอยหลังมีไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำนี่แล้วก็มี
ครับ ก็คือ
speed ความเร็วช้ากลางเร็วสามระดับ
อ๋อสามระดับ
อ๋อมันคล้ายๆกับเกียร์
อ่าประมาณนั้นนะครับ
ครับ ประมาณนั้น
อ่า
โอ้โห
ครับ
จอดข้างล่างยกแบตชาร์จได้อะไรประมาณ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือยกถอดแบตออกไปเลยใช่ไหมฮะ
นั้น
ใช่ครับเลื่อนเบาะปั๊บดึงแบตขึ้นมาไปชาร์จข้างบนได้
ใช่ครับ
อ๋อไปชาร์จบนบ้าน
ชาร์จข้างนอกได้
เฮียเฮียผมผมขออนุญาตเลื่อนเลื่อนดูดูเบาะดูแบตได้หน่อยไหมครับ
แล้วนี่ก็ล็อกไว้ ผมผมชอบมากเลยตอนเลื่อนเนี่ย
ใช่
มัน
อยู่ในนี้ครับ
แล้วก็หิ้วขึ้นมาเลย
อ๋อ
ใช่แล้วก็ต้องคลายตัวนี้ออก
อ๋อคลายตัวนี้ออก
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าต้องชาร์จอย่างนั้นบ่อยๆก็คลายตัวนี้ออก เอาแบบพร้อมหิ้วเลย
อืม ไม่ต้องไม่ต้องล็อกไว้
แต่แต่ปกติถ้าเรามีสายสายไฟอยู่หน้าบ้านเนี่ยเราเขาชาร์จกันตรงไหนครับผม
ไม่ต้องล็อกอันนี้ล็อกเอาไว้ อ๋อที่ชาร์จ
รูรู
รู้รู้ที่ชาร์จ
รูตรงนี้พี่ นี่พี่น้อง
ผมสงสัยเหมือนกัน
อยู่นี่ที่ชาร์จฮะอยู่นี่
นี่ รูมัน
อ๋อ
เหมือนอะแดปมีอะแดปเตอร์ตัวหนึ่ง
ใช่
มีมีให้อยู่แล้ว
มีให้อยู่แล้ว
มีให้
แต่ว่ารูมันเหมือน
แถมให้
ไฟบ้านทั่วไป
ท้ายตูดตูด
เหมือน
นี่แหละ
เครื่องเสียงไฟบ้านทั่วไป
กับในยูเอส บี ไอตัวตัว
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
ใช่ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็เสียบสองร้อยยี่สิบเลย
เสียบสองร้อยยี่สิบเลย
ใช่ครับ
แต่ว่ามีอะแดปเตอร์ให้
แปลงไฟมันก็จะแปลงลงมา
มีแปลง
มีมีอันนี้มีให้
มีให้มีแถมให้
มีไปแล้วก็แปลงไฟเสียบ
มี timer ด้วยด้วยหกชั่วโมง
มี timer อีกตัวหนึ่ง
timer คือถ้าเกิดหกชั่วโมงมันมันตัดเลย
ตั้งเวลา
ตั้งเวลา
โอ้โห
เพราะว่าป้องกันเอ่อ
ป้องกันการ overcharge
ใช่
ชาร์จทิ้งทั้งคืนเหมือนมือถือเนี่ยไม่
เอา
ฮะ
ดีแต่แบตเสื่อมง่าย
ฮะมันจะบวม
ลิเธียม
แต่แบตจะบวม
ฮะ
นะครับ
โอ้โหสุดยอดนะฮะ
เนี่ยตามสบายตามสบายนะครับ
ครับผมขอบคุณครับเฮียขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมถ่ายเบอร์โทรให้นะฮะโทรมาติดต่อได้เลยนะฮะต่างจังหวัดมีส่ง
ครับ
ส่งทั่วไทย
แน่นอน ทั่วไทยเลยนะฮะทั่วเอ้ยเดี๋ยวอีกนิดนึงถ้ามีลาวลาวสั่งนี้ส่งได้ไหม
ครับส่งทั่ว เรา
มีคนลาวดูเยอะนะคลิป
มีเขมรมีลาวที่เขาสั่งมาเขา
นี่นะฮะ
ครับ
ต้องไปรับที่
ชายแดน
ที่ชายแดน
อ๋อก็เหมือนกับไป
เอออ่ะ
เรา
หนองคายแล้วก็ต่อไปเอา
ใช่ใช่ตอนนี้เป็นอย่างนั้นใช่ครับ
อ่าส่งไปนะฮะ นี่ถ้าเกิดเดินเข้ามาที่ร้านมีวีรับ credit card ด้วย
มีบัตรเครดิตครับรับบัตรเครดิตครับ
นี่นะฮะ นี่นะฮะรับบัตรเครดิต
มีทุกธนาคาร
ครับใช่ทุกธนาคาร
วีซ่านะฮะ อันนี้คือเบอร์โทรเลยใช่ไหมฮะ
เบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์สองเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะฮะตรงนี้นะครับ
ครับได้เลยครับได้เลยครับ
ครับ
นี่นะฮะ สามารถโทรมาติดต่อได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมถ่ายนามบัตรให้อีกทีหนึ่ง นะครับ
ก็ลูกค้าก็จะมามาเรื่อยๆแล้วก็ทยอยมา
เนี่ยก็มาซื้อที่ร้านได้ด้วยนะฮะมาซื้อที่ร้านก็ได้หรือย้ายส่งให้ก็ได้นะฮะ
ทดลองขับได้
ทดลองขับได้
ทดลองขับ
ครับมาที่ร้านแล้วทดลองขับได้ทุกรุ่นเลย
ใช่ อ่าหยุด